สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะมาดูผ้าปิดหน้าคนไข้รุ่นใหม่ค่ะ ผ้ารุ่นใหม่อันนี้นะคะ ด้านบนนะคะ ประกบผ้าขนหนู ด้านหลังเป็นผ้าคอตตอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะ ทั้งหมดมีด้านในอีกชั้นหนึ่งเป็นสามชั้น งั้นผ้าจะค่อนข้างมีน้ำหนักดี เวลาใช้งานนะคะ ใช้งานที่มีน้ำเปียก ใช้งานที่เข้าเคสนานๆ ผ้าจะไม่ขยับง่ายนะคะ เพราะว่ามีน้ำหนัก ผ้าขนหนูนะคะ จะเป็นชนิดขนสั้น ก็คือจะไม่ติดสกปรกง่ายนะคะ ไม่ติดพวก material ง่าย remove ง่าย ซักง่าย ซักเครื่องได้ สมมุติว่าสเกลนะคะ แล้วมีการฟุ้งกระจายของน้ำนะคะ อ่า มันก็จะดูดซับได้ดีนะคะ อ่า ไม่ ไม่ถึงข้างหลัง ลองทีเวพ่นนะคะ ผืนเดียวนะคะ ก็ใช้งานเข้าเคสได้ตลอดเคสไม่ต้องเปลี่ยนผ้าบ่อย อันนี้ช่วงถ่ายคลิปนะคะ ห้านาทีก่อนตัดต่อเนี่ยก็ยังไม่เปียกมาข้างหลัง อันนี้เป็นอีกสีหนึ่งนะคะ คือสีเขียวนะคะ ด้านหลังก็เป็นผ้าคอตตอนสีเขียว ปกตินะ สามชั้นเหมือนกัน มาดูใกล้ๆ